เทพื้นหน้าบ้านแล้วนะครับ โดยนายช่างกร นายช่างกรและนางช่างหลุยนะครับ นางช่างนะครับ
เอาผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็ได้ บ่เคยเห็นผู้หญิงเฮ็ดงานจังซี่เลย
นี่นะครับ
เดินกลับพ่อพ่อเข้าบ่บ่เป็น
นาง นางช่าง หลุยนะครับ นี่ครับฝีมือนะครับ เออ นี่นะครับ ปรับพื้นครับ นายช่างกรปรับพื้นอยู่นะครับ ทำรังแต่พอตัวนะครับ บ้านหลังบ่ใหญ่ครับ แต่เบิ่งแล้ว
ผู้ใหญ่ก็คฤหาสน์
แต่เบิ่งแล้วก็ใหญ่แฮงเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> นี่ล่ะครับ
คฤหาสน์บ่บ่แม่นบ้านนะคฤหาสน์
<laughs> บ่แม่นคฤหาสน์หรอกครับ บ้านหลังนี้ใช้เวลาห้าปีบ่ทันแล้วอยู่เลยครับ <laughs> ปีละน้อย ปีละน้อย นี่แหละครับกำลังทำ อ่า สิเฮ็ดบันไดสามขั้นน้อยๆครับ พอเป็นทรงให้มันงาม
นี่ล่ะสามพันได้เพราะว่า
เออ
ตกพี่ระดับนึงนี่สิอยู่พี่ บาลงไปอีกเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ต้องเอาใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่ แล้วก็บอกอีกก่อน อีกซ้ำซ้ำอันนี้นะ
นางช่างหลุยนะครับ เป็นผู้หญิงคนเดียว ในจังหวัดอุบลนะครับคิดว่า หรือใน โอ้ ถือว่าคนเดียวแหละครับคิดว่านะครับนะ นี่มีเร่งครับ มีเร่ง อืม นี่ครับนายช่างกรครับ ก่อได้บ่ครับก่อได้ครับ ฉาบได้ แต่บ่เฮ็ดครับ <laughs> อืม นี่ครับ ฝีมือ ของเพิ่นกำแพง เพิ่นก็เฮ็ดนะครับ นี่ นี่แหละครับ
ผมขี้ดินใส่ก่อน ผมใส่ก่อน บักหลายนี่ นั่นล่ะอันตักตรงนั้นใส่หันน่ะถ้าฝุ่น
อ่าสนใจติดต่อเลยครับ ราคากันเองบ่แพงนะครับ <laughs> ยี่โอเคครับ